โอ้ยน้อแม่ ในตอนนี้คนทำกรรมบ่อาจมุม นางผลสีส่งน้ำสนองคำเจ้าของทำเองกะชั่วดีก็มีไว้นางขันไปทำดีไว้ผลดีจะต้องตอบดอกแม่เอง นางถามบ่ชอบตัวสาแม่นผลใด ก็เล่าเสีย นางกามที่ทำก็เกือบแม่นสีน้อยก็มีผลนะ ติดตามตนสนองน้ำบ่เลิกไหลละลางน้อแม่เอ้ยลันสำนองจังได้นำมาอ้างอุทานดอกต้นน้ำนิทานเรื่องเศษของกาม อันนิทานประยกแหล่ดอกฟังแจ ได้สวงเงา นางน้อยมแม่น้อยมพอเหตุจะไหนจังได เว้าว่าเป็นเศษดอกของกรรมแม่ นิทานธรรมสาธกยกให้เห็นประเด็นอ้างเรื่องนี้ว่างนกเอาไว้จาลาใน ได้ทวนทั่วเด้อแม่เดิมนางไผพวกว่าพายดอกปัง ใบหากสิเห็น นางเปิ้นยังว่ากัมมุนาวัตติโลก สัตว์โลกบ่อาจเป็นเป็นต้องอยู่ไปตามกรรมเนี่ยคำสั่งสอนของพระองค์พระพระโค โปรดแน่นอนเพิ่นจึงแทงหลานสำรอง จังได้นำมาแลมนะเทศนาเอ้ย โอ้ยสีอัน น้อยมแม่น้อยมพอเป็นธรรมนาการปากแก่โยมญาติพี่น้อง กะโยมเท่า พว นั่งฟังแล้วละนา สัตทา โย โอ้ย นอ โอ้ยนอ ยนอนนอน เอาแล้วบัดนี้โง่มาเบาในทานก่อนนอนสอนส่งโยมประสงค์อยากรู้ถ้าฟังแลดอกต่อเลย นางฉันจะไปบทสอนสำนวนก่อนตามทองหลวงโอ้ทองเรื่องไม่ใหญ่ หลง ไม่ใหญ่ก็จะแม่นลวงเนาะพนันละว่า อ้าวน้อแม่เท่าพาโลเป็นเสือเสียง ฟังสำเนียงแต่ซื้อข่อยอย่าหลงปอยดอกว่าพัน นางเท่าพาโลบ่แม่นเท่ากี่ขาน เรื่องงานเวียกขยันหลายดอกแม่เอง อาหารนกแต่งง่ายโยประจำบ่มีเวรแน่ น้อยมแม่เท่าพาโลบ่แม่นเท่าขี้คันแล้วนั้นมันขยันหลาย อาหารไม่แต่งง่ายมากมายแต่หาไว้ ปันสันใส่ดอกสันของเฮอวนบุงกาตา หากบเกียดปูปลาหอดได้ไข่แลกแบ่งดอกแพง ไว้ถ้ามังมี นางคนขยันจังสีสีมีมังในสังหอมเดือมีเด้ออดอมเอาโนสินสาบที่มังนูนนกภายนา โอ้ยน้อเมียเพิ่นนั้นว่าจอกจอนผ่าปกลำไปตีนสุยซ้ำสะลากขี้ดินจำก้นนาคนผู้สังหอมอูโบราณเฮาเพิ่นสอนสั่ง ฟังแล้วจำเจอขอความเบาเพิ่นสั่งสอน นาง แม่ใหญ่เอ้ยคำมาจอกจอน ผ่าได้ได้แก่ดอกแมวยังนี่แม่เอ้ยเพิ่นยังว่าคำมาจอกจอนผ่าได้แก่คนขยันแน่ แม่เอ้ยแม่มี มันแสวงหาทรัพย์การเมื่อตนได้ทันแก้มนาง มันขยันหาทรัพย์กันแต่ไปยังหน่อย ทุกปันใด ก็ต้นโสดูดันดอกปันกะเตียวโสลูกเดียวเฮ็ดสร้างดอกบางไว้ บ่ไทยก่อน นาง น้อยมแม่สู่ลูกเดียวเอ็ดสร้างดอกบางไว้กะบ่ถอย นางไปผู้ทำจังสี เมื่อชีวิตกันใบคอยถึงข้าวแก่สบายตัว สบายหัวสบายองค์อยู่ทางสูง มาอกเอาไผเกเรบ่คิดเห็นนกข้าวเท่า บ่เอางานที่คันก็ สิได้แบมือขอ เขาทานเพิ่นกันโซมือแลง เศร้าไว้ทากิน นะ ขันเป็นไส เพิ่นมาใส่คนขาดกิน คนกะหัวบ่มีปามเนี่ยน้อยมพอ น้อยมแม่เพิ่นว่าสุยซ้ำซาลากที่ดิน น้องจำก้นนางโพดว่าสังคนหลายแต่แต่พากันนี่พากันเมา โพดว่าสังมันหลายแต่คนพารกกันเมา โอ้ โอ้ที่เฮาว่าขี้ตัว น้อแม่ใหญ่เอ้ยว่าแต่เท่าแล้วบ่อยู่สมกะเยิ่มโพเท่าขยันในดอกในแต่รู้ นาง เว้ากะเว้าบ่ ดูกะเรื่องของฉัน มันนักกะบันหัวมันดอกท่าใด จังมา เยอะ ส่วนแท่เว้ยเกียดจังเว้ย หากินขอคนเอ้ยบ่อยากปล่อยห่างใดว่า อันทอพาลีกะสัมมา สองสิเขาดอกไฟเขา นางมวนมโลกแลเต่าเขากะจมสร้างจึงสาย เหตุไปตายมันยังขากก็อาจบ่พักเนาเศร้ายังนาง แม่ยายเอ้ย แม่ยายเอ้ยเมื่อจังหนึ่งตัวของฉันเกิดปวดหัวพินนา เหมือนลงมาปวดหัวเข่าโนมีโน ขอปาดแข้งเบาเย้ยบัดตายซ้ำเนื้อกาไข่ พนาแม่ใหญ่เอ้ยนางเนี่ยเคยเฮ็ดคอยนั้นอดบ่ได้บ่อยากนั่งอยู่เฉยเฉย อย่ามาตีกันเลยภาษาเฮ็ดภาษาเราคนเฒ่า อย่ามาตีกันเลยเหตุภาษาเราคนเฒ่า ยานลูกหลานมันสิพากันเมามานอนตายอยู่ซื่อเสียไล่เข้าถาดอยู่สู่มือสู่มือสู่มือเนื้อสิยังดอกอยู่เป็น นาง แม่ใหญ่เอ๋ยยังกลับตามมาแล้วมีหลายแนวมีหลายอย่าง แม่เอ๋ยแม่สัวว่าอยู่แล้ววันตาย เนี่ยว่าเท่าแก่นี่ทาง เวนแน่ แม่นบ่มี แล้วละนางสาทา โย โอ้ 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 นอนนอน